วิดีโอ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินตำบักหุ่งถาดเด้ออยู่ใส่เดี๋ยวจะเบิ่งเจ้าของบ้าน
วิดีโอวิดีโอ เออ
นี่นะบาวดอนแล้วก็นะ มาแต่ใส่แน่นี่
เออ
มาแต่ฝรั่งมาแต่
มาเบิ่งเอาเด้อ
มา
เมืองลาว
แต่ลาวมาแต่ลาว
มาแต่อิลลินอย
มาจากฝรั่งบ่
มาแต่ฝรั่ง
มาแต่
มาแต่ล
อืม
เวียงจันทน์
าว
เราสบายดี
มาแต่เวียงจันทน์
สบายดี
ฮะ
มาแต่
มาแต่มาแต่ล
มา
ท่าแข
าวมาแต่
กอ่า
ฝรั่ง
อันนี้มานอดอ
ฝรั่ง
ฝรั่งอันนี้มา
รา
มาแต่ออสเตรเลีย
แต่ เยอรมัน
ออสเตรเลีย
เจ้ามาแต่
อ๋ออันนี้
มาแต่
ลาว
แขก
อันนี้ผู้ใดเนี่ยปลาตั้งโกบ่นี่
อันนี้มาแต่ลาว USA
ปลาตั้งโกนี่
งามหลายงามหลาย
เอา บาย
บาย
มีคนหนึ่งทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว
เชิญเด้อเชิญเด้อเชิญเด้อ
คนบ่
ทนไม่ไหวแล้ว
ขาบ่ไหวขาบ่ไหว
อันนี้พิเศษเด้อสำหรับน้าสาวเฮานี่นะโคกนี่หลายร้อยได้นี่เด้อ
ไม้ของมันไม่กิน
บ่เผ็ด
กินได้ไหม
เพื่อว่าคนป่วยต้องเอาใจคนป่วยบ่มีประเดก
บอกไปกินเลย ไปกินแล้ว
Thank you thank you จับเอาเลยไหมเฮ้ยจับแล้วก็กินเลยนี่นะนี่นะ
สิมึงดูนะ เบิ่งดูอันนั้น
ตักแบบนี้เลยเหรอ
เป็นไงรสชาติ
เออนี่นะ
โอ้เนาะ
เออวู้แซ่บ
Good โอเค
ยกโป้ยกโป้ยกโป้
ยกโปยกโป enjoy
very good very good very good ได้ค่อยได้เลย
โอ เค bye เออสั้นพิเศษ
กิน